อยากมีบิ๊กไบค์ <laughs> แต่มาทำคลิปว่าตัวเองเป็นบิ๊กไบค์ไปหลอกเด็กแว้นด้วยกันเองแต่โอ้โหเจ็บเจ็บจี๊ดโอ้โหไอออยมันไม่มีบิ๊กไบค์ มันติดซี3เลยซีซีจะไปมีบิ๊กไบค์อะไรมีแค่ CBR มีแค่ R3 มีแค่ M Slash ไอออยมันไม่มีบิ๊กไบค์ เศร้าจัง นี่ก็เป็นคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเอา R3 ใส่ท่อย่นไป ขี่ test ดูสงสัยมีปมแสดงว่ายังยืมรถเพื่อนขับอยู่ทรงนี้เก่งได้แค่นี้แหละพวกแกงน้ำไม่อาบโจโฉโอ้โห กูโดนเปรียบเทียบกับอะไรนี่ <laughs> พี่เขาก็มาเม้นบอกนะครับว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันต้องมีความจุกระบอกสูบมากกว่า400ซีซีขึ้นไปหรือมีแรงม้ามากกว่า97แรงม้า โอ้โหคนขับ CBR 650R กูกำหมัดแล้วช่างมาเถอะในวันนี้เราจะมา ขี่น้องนาที่ดันนันทิดากันดีกว่านะครับ ซึ่งกูก็ไม่ได้เอาคันนี้มาขี่เลย พวกคุณน่าจะเห็นคันนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วแล้วกันนะในช่องเติมคันเร่ง ก็เป็นคลิปแรกๆของช่องเลยที่ขับน้องนาที่ดัน ในตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่บังลมนะครับผมก็จะโชว์สภาพเครื่องไว้นะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ใส่ท่อใบนี้ท่อใบนี้มันจะเป็นท่อเลสที่พี่ท่อจรวดส่งมาให้นะครับแต่ <laughs> ถ้าพวกมึงสังเกตว่าทำไมคอเชื่อมมันเป็นแปลกๆนะครับคือผมให้ไอ้เจี๊ยบ เชื่อมให้นะครับก็เห็นว่าน้องเขา หารายได้ในช่วงปิดเทอมนะ <laughs> ก็เลยเชื่อมให้แล้วคอมันก็เป็นแบบปูดๆบิดๆเบี้ยวๆนะมีรูมีตามดด้วยเนี่ย <laughs> อาจจะเป็น บายพาสท่อก็แล้วกันนะครับว่าเผื่อมันมีแรงอัดในท่อเยอะเกินไปลมก็อาจจะออกตรงนี้ได้นะคือน้องเจี๊ยบเขาคิดมาดี ปลอบใจตัวเองจริงๆมันคือมันเชื่อมมั่วนะ <laughs> นั่นแหละครับ ท่อกูเลยมันเป็นทรงแปลกๆนะมันจะเป็น ยึกมาก่อนแล้วมันก็จึ๊กขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราจะไปขี่ test กันดีกว่าคันนี้ก็ท่อดังเหมือนกันนะครับผมจะจอดรถอยู่ตรงประตูบ้านผมนะครับคือตรงบริเวณนี้ แล้วก็ทำการรอไฟเขียว แล้วผมก็จะ บิดคันเร่งไปนะครับ ก็นะครับ รถสายสืบป่ะวะ Z Edition เนี่ย ส่วนใหญ่รถสายสืบก็ชอบใช้ทะเบียนกรุงเทพนะครับ4ประตูฟิล์มดำแต่คันนี้ไม่น่าใช่รถสายสืบเพราะว่าคันนี้มีกรอบป้ายทะเบียนนะครับถ้ารถสายสืบมันจะยึดน็อตตรงมาเลยนะครับไม่มีกรอบป้ายในที่ดางผมเป็น เครื่องโอ้เขียวแล้วเป็นเครื่อง CBR นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้ขาสตาร์ทนะครับเราสามารถที่จะสตาร์ทมือแล้วก็พุ่งไปได้เลยนะครับ ไม่มีหมวกไม่มีน้องหมวกทองมาสอยเรา เดี๋ยวผมจะมาจอด เบิ้ลตัวเปล่าให้ตรงหน้าน้องไดโนเสาร์นี่แล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆเอาดับเผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าเสียงเบิ้ลตัวเปล่ามันดังประมาณไหน นี่ครับเสียงเบิ้ลตัวเปล่าผมก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวออกมาดูข้างนอก นี่คือทรงโดยรวมตอนที่มันโดนแสงแดดนะครับเดี๋ยวหลบเข้าไปนิดนึงนะครับเพราะว่า รถจะชนกู เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟัง ครับก็ประมาณนี้นะครับ ไปกูซิ่งกันดีกว่า เสียงมันก็ค่อนข้างที่จะวอดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า กล่องนี้มันเป็นกล่อง remap ซึ่งก็จูนน้ำมันค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียวนะครับ กล่องนี้มันเคยอยู่ในรถวิบากมาก่อนนะครับ ก็เลยยังจูนน้ำมันที่จะค่อนข้างหนา แซงดีมไปเถอะนี่แซงดีมตัวใหม่ จากดีมตัวเก่า <laughs> มันน้ำมันหนาเลยวะ ก็รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของดีมนะครับ ก่อนที่มันจะมาเป็นดีมมันก็เป็นนันทิดามาก่อน โช้คหน้าก็จะเป็นโช้คขาไก่ เวลาเบรกรถมันก็จะแบบอย่างเงี้ยรถมันจะลอยขึ้นมาเวลากดเบรกหน้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เข้าเกียร์ไม่ลงอ่ะเกียร์แม่งว่าว คือคันนี้ก็ยังไม่ใส่ quickshift นะครับ เพราะว่าช่างเป็กเพิ่งจะพัฒนา quickshift สำหรับ รถที่ไม่ใช่เกียร์โยงเสร็จพอดี เนี่ยมันก็ชอบมีรถมาแซงอย่างเงี้ยแหละ คือพวกมึงไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมรถ150 cc มันวิ่งได้แค่นี้คือยังไม่จูนนะครับ โอ้รถดูดซ่วม คือยังไม่จูนอ่ะเดี๋ยวขอเวลาเอาไปจูนหน่อยแล้วกัน มาแต่เสียงไอ้เหี้ย โอ้อารมณ์ผสมปูน คือเวลาถ้าคุณขับรถที่มันเป็นระบบเบรกดำเนี่ยคุณต้องแบบกะล่วงหน้านะครับเพราะว่ามันจะสู้ดิสไม่ได้นะครับ ดรัมเบรกมันเป็นเทคโนโลยีที่โบราณกว่านะครับ มันก็จะ ให้ความรู้สึกเบรกที่ไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่คือถ้ามึงขี่มั่วซั่วคือระยะเบรกมันจะไหลแล้วไปชน ตูดรถคันข้างหน้าได้เลย ขอแซงหน่อยแล้วกัน รถจะเลี้ยวข้างหน้านะครับ จ้าเอ๋อย่าพึ่งอย่าพึ่งอีป้าอย่าพึ่ง โอ้โหกำลังจะกดออกตัวเลย เฮ้ยไหลลงเขาไหลลงเขา เดี๋ยวขอไหลลงเขาหน่อยแล้วกัน ไหลไป ไหลไป ไหลลงเขาแล้ว ไหลลงเขา ความเร็วกูมันขึ้นไหมเนี่ย โอ้แม่งไม่สมกับเป็นเครื่อง150เลยว่ะ ต้องจูน ใหม่มากๆอ่ะ หรือน้ำมันกูบูดวะเพราะว่าคันนี้คือจอดนานมากอ่ะจอดเป็นเดือนเนี่ย น้ำมันมันบูดป่ะวะ มันเป็นไฟแดงนะครับเดี๋ยวเราจะ ใช้ สูตรลัดนะครับหนูๆก็ไม่ควรจะทำตามนะครับ ที่จริงผมลืมนะว่ามันมียูเทิร์นที่ไกลขนาดนี้นะ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าแบบยูเทิร์นมันจะอยู่ใกล้ๆนะฮะ อ๋อผมรู้แล้วบิดคันเร่งอย่าบิดสุดเพราะว่าถ้าบิดสุดเนี่ยท้ายมันจะไม่ค่อยเดิน เพราะว่าน้ำมันมันหนา เดี๋ยวผมออกจาก แยกนี้เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ช่วยปะเนี่ย ผมว่ามันก็มาได้นะ มาได้อยู่มาได้อยู่ โอ้มา โอ้โหระบบดิสเบรกกูเฮ้ยระบบดัมเบรกกู เจอหมาเจอหมา เนี่ยมันก็จะร้อนๆหน่อยนะครับพวกระบบดัมเบรก มันไม่ค่อยมั่นใจอะเวลาแบบมีรถอะไรโผล่มาข้างหน้าเราต้องแบบคิดเผื่อไว้นะครับ ที่สมัยก่อนมันจะเป็นระบบดัมเพราะว่ารถในสมัยก่อนมัน top speed จริงๆอะ มันได้แค่อยู่ประมาณ 60-70 เองนะครับ ดัมเบรกก็เอาอยู่แล้ว แต่ทีนี้ได้กูมาใส่เครื่อง CBR เนี่ย ดัมเบรกมันอาจจะไม่อยู่นะครับ ไอ้เครื่องไม่เดิน หรือว่า150 ซีซีมันได้เท่านี้อยู่แล้ววะ ออกยูเทิร์นเนี่ยผมจะเงียบสักแป๊บหนึ่งนะครับผมจะเก็บ footage ตรงนี้ไปให้ช่างปิกดูว่า มันต้องจูนตรงไหนนะครับ เงียบหมายถึงคืออาจจะไม่ได้พูดนะยูเทิร์นแล้วก็ลองบิดคันเร่งดูแล้วก็เอาคลิปเสียงไปให้ช่างปิกฟัง น่าจะน้ำมันหนาไหมเพื่อนๆใครที่เป็นช่างช่วยดูหน่อยอันนี้คือบิดประมาณ 40% อันนี้ประมาณ 50% ของคันเร่งเดี๋ยวผมจะบิด 100% ดู เดี๋ยวปะ นี่คือน้ำมันหนาใช่ไหม เพราะผมก็ไม่จะช่างเหมือนกัน <laughs> เสียงเบิ้ลตัวเปล่ามันโหดนะดู น่าจะน้ำมันหนา เดิมทีคันนี้ก็เป็นรถของแม่ผมนะครับ แม่ผมเขาก็ ขี่คันนี้แหละแต่ก่อนแม่ผมเข้ามาเป็นโอ้ว้าวว้าว what the fuck โอ้ฝรั่ง ถอดเสื้อขี่สบายใจเลย แม่ผมแต่ก่อนเข้ามาเป็นครูอยู่แถวๆนี้แหละ แล้วบ้านแม่ผมมาอยู่อุดรซึ่งจากตรงเนี้ยไปถึงอุดรมันระยะทางก็ประมาณ300กิโลนะแม่ผมก็ขี่ไปกลับทุกอาทิตย์ไอ้คันนี้แหละ ตั้งแต่ตอนสมัยที่มันยังเป็นเครื่อง3เกียร์นะครับ ซึ่งตอนมันเป็นเครื่องเดิม3เกียร์ผมเคยขี่ดูแล้วอารมณ์มันเหมือนกับ เวลามันขี่เวฟแล้วค้างเกียร์4ไว้ตลอดเวลา มันค่อนข้างที่จะตื้อมาก เคยลองจับ G ด้วยได้อยู่ 71 G คืออันนั้นคือสุดละ แต่ว่าหน้าไมค์คือมันฟาดไปเป็น100กว่าเลยนะครับ ก็เข้าใจละด้วยระบบ ไมค์ในสมัยก่อนมันก็จะไม่ค่อยเป๊ะเท่าสมัยนี้เท่าไหร่นะครับ ไมค์เนี่ยขึ้นเป็น100จับ G อยู่70แล้วทีนี้ผมก็เลยอยากได้มาแต่งตอนแรกวางเครื่องโซนิกแต่ทีนี้มันสตาร์ทเท้าไงแล้วมันก็เป็นคาบูด้วย รถคาบูเนี่ยเวลามึงไม่ขี่นานๆเนี่ยมันก็ต้องแบบ สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะแล้วมันปวดขา ผมก็เลยว่าวางเครื่อง CBR ไปแล้วกันจบๆ ทำให้แม่ขี่นะครับแต่สุดท้ายแม่ก็ไม่ขี่ แม่ก็ลองขี่อ้อมหมู่บ้านอยู่สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เลิกขี่แล้วก็ไม่ขี่เลย เพราะแม่บอกว่ามันเสียงดังนะครับมันเสียงดัง เดี๋ยวผมจะไปทำท่อให้มันเงียบกว่านี้อยู่ มันก็ดังเกินไปจริงแหละ หลอน นึกว่าอยู่เกียร์ จะไปสับเกียร์อีกเฉย เดี๋ยวไปซื้อข้าวกินอยู่เซเว่นกันดีกว่านะครับ เนี่ยข้าวเที่ยงผมเซเว่น แต่ว่าผมก็ต้องอ้อม ป้อมตำรวจนิดนึง เพราะว่ามันก็อาจจะมีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่เขาจ้องจะเล่นกูอยู่ แท้แน่ ไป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  รีบไปรีบไปรีบไป โอ้ โอ้ แรงแค่ตีนต้นเหรอรถกูโอ้โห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  เมื่อกี้ตอนขี่แรงๆผมก็ลืมบอกนะครับว่ารถค่อนข้างที่จะส่ายนะครับมันไม่เหมือนพวกเวฟที่มาทำแรงๆแล้วมันจะนิ่งนะครับส่ายกว่าโซนิกนะคันนี้ เพราะว่าโครงมันค่อนข้างที่จะเบานะครับแล้วก็แบบ หลักอากาศโทรศาสตร์อะไรแทบจะไม่มีเลยคุณเห็นความเหลี่ยมๆอะไรอย่างงี้ไหมไอ้เหลี่ยมๆนี่แหละมันทำให้รถต้านลมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วรถมันก็จะสะบัด สะบัดสะดิ้งสะเดิดนะครับ ถึงเซเว่นละ กินข้าวเซเว่นแหละ เพราะว่าตังค์ซื้อบิ๊กไบค์ยังจะไม่มีอยู่แล้ว เดี๋ยวจะกินข้าวเซเว่นนี่แหละโอ้นี่คุณดูสิคน ขับบิ๊กไบค์ที่ไหนก็จะมากินข้าวเซเว่นนี่คุณคิดดู นะผมขอตอบคุณแล้วกันนะครับ คุณคิดถูกนะครับผมมันไม่มีตังค์ซื้อบิ๊กไบค์หรอกครับเนี่ยผมกินข้าวเซเว่น ขี่รถมรดกแม่ จุ๊บ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับนี่ดูเดี๋ยวผมอยากให้ดูมุมนี้มุมนี้มันจะเนียนกว่านะ ดูดิ เนียนมากเลยมุมนี้ เนี่ยมุมนี้ยังเนียน เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับทีนี้สวัสดีครับ